จองเวร เอ้า พวกมึงก็เร่งมือเข้า เกิดมีใครมาเห็นละก็ เรื่องใหญ่แน่มึงเอ๋ย เสียงของใครบางคนแว่วผ่านความมืดมิดของราตรีกาล คนที่เหลืออีก 3-4 คน เร่งมือใช้กอบโกยดินปากหลุมกบใส่ร่างที่นอนไม่ได้สติอยู่ด้านใต้ แสงสว่างเดียวที่มีอยู่คือตะเกียงเจ้าพายุที่ห้อยอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัวทุกคน พวกมันทุกคนเร่งมือทำงานโดยไม่รู้เลยว่าทุกอิริยาบถตกอยู่ในสายตาของใครบางคน บรรยากาศเงียบงันวังเวงของป่าช้าถูกแทนที่ด้วยเสียงพูดคุยสั่งการที่ดังกว่าการกระซิบเพียงน้อยนิดและเสียงคมจอบสับลงไปในดินครั้งแล้วครั้งเล่า ไอ้ไก่ผู้เป็นหัวหน้าสั่งการเหลียวซ้ายและขวาบ่อยครั้งจนกระดูกคอแทบหลุดเพราะระแวงกลัวว่าการกระทำลับๆของมันและลูกน้องครั้งนี้จะถูกพบเข้าโดยผู้ไม่พึงประสงค์แล้วสุดท้ายจะต้องพากันไปนอนอยู่ในซังเต สถานที่แห่งนี้คือป่าช้าของวัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองใหญ่เกือบ100 กิโล งานที่มันต้องรับผิดชอบในครั้งนี้ค่อนข้างอันตราย เมียน้อยของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รายหนึ่งถูกพวกมันฉุดคร่าเอามาจากบ้านพักหลังผ่านความทรมานที่ต้องรองรับอารมณ์ป่าเถื่อนดังสัตว์ป่าจากชายฉกรรจ์หลายคนจนร่างสะบักสะบอมเธอก็ถูกโยนลงหลุมลึกเกือบ2 เมตรที่ขุดเอาไว้คอยท่าทั้งที่ยังไม่สิ้นลม ดวงตาริบหรี่มือมองผ่านม่านน้ำตาจับจ้องจดจำใบหน้าโหดเหี้ยมของผู้ชายที่กำลังโกยดินลงมาทับถมร่างของเธอทีละน้อยทีละน้อย ในสมองตอนนี้มีอยู่เพียง2 เรื่องหนึ่งคือความสุขจอมปลอมในหลายมื้อหลายเพลาที่ผ่านมามันช่วยขับกล่อมให้จิตใจด้านชามีความสุขได้ดังมนุษย์คนอื่นๆเขา และอีกหลายเรื่องคือ ตัวการความชิบหายที่เธอกำลังเผชิญอยู่นี้ ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นและไอ้เด็กคนนั้นพวกมันต้องชดใช้ ความมืดมิดค่อยๆปกคลุมทั้งร่างกายและความรู้สึกของเธอช้าๆอากาศให้หายใจเริ่มลดลงเมื่อดินด้านบนหนาขึ้นเรื่อยๆที่สุดเธอก็สิ้นใจตายไปพร้อมกับความแค้นที่จะถูกระเบิดออกมาในไม่ช้านี้ แค้นหรือ อยากแก้แค้นหรือเปล่า ช่วยเอาไหมล่ะ ใครบางคนเอ่ยถามเสียงเย็นเยือกขณะที่เธอยืนมองเนินดินสดใหม่ตรงหน้า พอหันไปก็เห็นเป็นหญิงนางหนึ่งครึ่งหน้าถูกเส้นผมกระเซาะกระเซิงปกปิดเอาไว้ส่วนอีกครึ่งหนึ่งแสยยิ้มจ้องเขม็งมองมาที่เธอนิ่งเสื้อผ้าอาภรณ์สกปรกมอซอดังไม่เคยถูกทำความสะอาดมานานแรมปี ใครเป็นใครแล้วฉันอยู่ที่ไหน จะเอาความจริงแบบไหนล่ะ ถ้าเป็นร่างสวยๆของเองก็นอนอยู่ก้นหลุมตรงหน้า แต่ถ้าเป็นวิญญาณแค้นก็ยืนอยู่ที่นี่ตรงนี้ วิญญาณแค้นหญิงสาวทวนคำ นี่ฉันตายแล้วหรือ ใช่ตายสนิทตายไปพร้อมกับความแค้นเสียด้วย แล้วอยากแก้แค้นไหมล่ะ ถ้าอยากข้าจะช่วย <laughs> หลายวันต่อมานายอำเภอศักดิ์ชัยเจ้าหน้าที่ระดับสูงอยู่ในอาการหงุดหงิด เขาติดต่อเมียลับๆไม่ได้หลายวันแล้วความกำหนัดพลุ้งพล่านที่เคยได้ปลดปล่อยถูกกักเก็บเอาไว้จนถึงเพดานที่แต่มากไปกว่านั้นคือความเป็นห่วงปนสงสัย แก้วตาลูกจ้างชั่วคราวสาวสวยที่เขาแอบเลี้ยงต้อยเอาไว้ขวบปี เธอหายไปไหนงานการไม่ทำซ้ำยังไม่มีการทำเรื่องลาให้ถูกระเบียบอีกไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย แก้วตาเป็นลูกจ้างชั่วคราวเขาแอบมองเธอตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานสืบสาวประวัติจนรู้ว่าบ้านของเธอยากจนพ่อแม่ตายตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ เธอต้องทำงานพิเศษหาเงินส่งตัวเองจนจบเรียกได้ว่าความสุขที่เด็กสาวควรจะได้รับเธอไม่เคยได้สัมผัสเลยสักครั้งในชีวิต เขาใช้ข้อมูลนั้นให้เป็นประโยชน์ยื่นความสุขเพียงเล็กน้อยให้เด็กสาวเพียงรอยยิ้มสดใสที่ได้เห็นนั้นก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเงินเพียงน้อยนิดและความเอาใจใส่เพื่อหลอกล่อนั้นทำให้เธอเคลิ้มฝันอยู่ในโลกอภิรมย์ที่สุดเธอก็ตกเป็นของเขาแล้วทั้งคู่ก็แอบใช้ชีวิตคู่ผิดๆอย่างลับๆเรื่อยมา กำลังเหม่อลอยคิดนั่นคิดนี่ก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะโทรศัพท์ส่วนตัวสั่นอืดๆเป็นสัญญาณว่ามีคนกำลังโทรเข้าหยิบขึ้นมาดูก็พบเป็นเมียคู่ขวัญของเขาเมียแต่งที่เขาไม่อยากพบหน้าแม้จะอยู่บ้านเดียวกัน มีอะไร เย็นนี้กลับมากินข้าวที่บ้านหน่อยนะมีเรื่องจะคุยด้วย ปลายสายพูดห้วนๆสั้นๆแล้วตัดสายไปนั่นยิ่งทำให้ความหงุดหงิดที่แต่เดิมก็มีมากอยู่แล้วเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าพันทวีเนื่องจากรู้ดีว่าปลายทางของการสนทนาที่จะเกิดขึ้นในตอนเย็นนั้นคงไม่พ้นการมีปากเสียงดังเช่นที่ผ่านมา ทำไม รักกันมากใช่ไหม คิดถึงมันมากใช่ไหม ถึงไม่เป็นอันทำงานทำการแบบนี้เหรอ ทันทีที่เห็นหน้ากัน เยาวภา เมียนายอำเภอ ก็เปิดปากตวาดถามตั้งแต่ยังไม่ทันได้เดินเข้าบ้าน พูดเรื่องอะไร ไม่ต้องมาทำไขสือ ฉันรู้นะว่า 2-3 วันมานี้ คุณเอาแต่นั่งหน้าเครียดจนลูกน้องเข้าหน้าไม่ติด ตั้งแต่อีนางแก้วตามันหายตัวไป เฮ้อ แอบกินลูกน้องในบังคับบัญชา สมภารกินไก่วัด ขาดคำ ใบหน้าของเยาวภาก็สะบัดไปอีกทางอย่างแรงนายอำเภอศักดิ์ชัยเลือดขึ้นหน้าเหวี่ยงมือใส่เต็มแรง เพียงการตบครั้งเดียวนั้นยังผลให้เมียเซถลา ศีรษะกระแทกกับเหลี่ยมเสา แต่เท่านั้นยังไม่พอให้นายอำเภอหายเครียด เขาพุ่งเข้าไปจิกผมเมียให้แหงนหน้าขึ้นอย่างแรง เสร็จแล้วก็นำฟาดมือสลับกำปั้นใส่เบ้าหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า ใบหน้าที่เคยฉาบทับด้วยเครื่องสำอางราคากลางกับบวบช้ำอาบเลือด หยุดนะพ่อ ไปทำแม่ทำไม พงษ์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนวัย18 ปีกลับมาเห็นเข้าพอดี เขาพุ่งไปผลักพ่อจนล้มหงาย พยายามพยุงร่างแม่ที่จวนไร้สติขึ้น แต่เป็นไปด้วยความยากลำบาก แม่มึงมันลนหาที่เอง ได้ยินแบบนั้น พงษ์หันควับมองด้วยความเครียดแค้น เรื่องที่พ่อเอาเด็กในสังกัดทำเมียน้อย เขารู้มาระยะหนึ่งแล้ว พ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องนี้ และลงเอยด้วยการที่แม่ถูกตบตี เขาเห็นมันนับครั้งไม่ถ้วน แม่รนหาที่หรือพ่ออยากฆ่าแม่ให้ตาย เพื่อจะไปเอากับอีเมียน้อยนั่นกันแน่ พ่อจะฆ่าแม่แล้วเอามันมาเป็นเมียใหม่ใช่ไหม ไอ้พงษ์ นายอำเภอศักดิ์ชัยบรรดาโทสะพุ่งเข้าตบหน้าลูกชายเพื่อสั่งสอน แต่เด็กหนุ่มยกแขนป้องกันเอาไว้ได้ แล้วก็ทำในสิ่งที่อาจยังผลให้ตกนรกหมกไหม เขาชกหน้าพ่อตัวเองสุดแรงจนหงายเงิบ อานิจจา แทนที่เพียงเท่านั้นเขาจะควรคิดได้ว่าตนเองกำลังก่อบาป แต่ความโกรธเกรี้ยวของเด็กหนุ่มระเบิดตูมจนยากจะยับยั้ง พุ่งเข้าคอมร่างพ่อไหวคว้าคอแล้วออกแรงบีบเข็น นายอำเภอศักดิ์ชัยพยายามดิ้นรนเพื่อให้รอดชีวิต แต่อากาศถูกปิดกั้น เขาหายใจไม่ได้ ร่างค่อยๆอ่อนแรงลง ที่สุดก็ตาเหลือกลานทำปากพงาบพงาบ ที่สุดก็สิ้นลมด้วยมือของลูกในไส้ นั่นเองพงจึงได้สติ เขาผ่าออกจากร่างไร้วิญญาณของพ่อ ตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก ขณะนั้นเองเยาวภาผู้เป็นแม่ได้สติแล้วเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ความที่รู้ว่าลูกแท้ๆฆ่าพ่อตัวเอง ซ้ำผู้ก่อเหตุที่ว่ายังเป็นสายเลือดของเธอเองจึงสติแตก พะพง นั่นแกทำอะไรลงไป เปล่า เปล่า เปล่านะแม่ ผมไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไร แกเพิ่งจะฆ่าพ่อของแกไปนะ เด็กหนุ่มมองผู้เป็นแม่ด้วยความฉงน ทำไมกันเล่าทำไมแม่ถึงพูดแล้วกับว่าเขาทำไม่ดีลงไปเล่า ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นเพราะเขาต้องการช่วยแม่ที่ถูกพ่อทำร้ายแล้วทำไมแม่ถึงมองเขาเหมือนเขาเป็นคนชั่ว เขาทำแบบนี้เพราะแม่แท้ๆเพราะแม่นั่นแหละมารู้ตัวอีกทีก็ตอนเห็นแม่นอนกระโหลกเปิดจมกองเลือดสิ้นใจ เขาจับศีรษะกระแทกเข้ากับเสานับครั้งไม่ถ้วน นอกจากพ่อแล้วเขายังฆ่าแม่บังเกิดเกล้าตายไปอีกคน <laughs> ต่อไปก็ฆ่าตัวตายสิ ไม่อย่างนั้นจะต้องติดคุกนะ ฆ่าคนตายโทษมันไม่ใช่น้อยๆนะ เสียงเย็นเยือกของหญิงสาวกระซิบแผ่วที่ข้างหูแท้จริงแล้วเด็กหนุ่มหาได้ยินไหม เขาไม่รับรู้เลยด้วยซ้ำว่าเวลานี้ผีเมียน้อยพ่อมายืนมองถลึงตายิ้มเหี้ยมอยู่ข้างๆเขาเดินเหม่อลอยน้ำตานองหน้าขึ้นไปบนบ้านโดยมีผีสาวก้าวตามหลังชนิด9 ต่อ 9เธอเอ่ยปากกระซิบกระซาบทำเหมือนว่าเด็กหนุ่มจะได้ยินสยายยิ้มเย็นเยือกพยักหน้าน้อยๆอย่างพึงพอใจทุกครั้งที่เด็กหนุ่มกระทำการหลายๆอย่างลงไป ทั้งลากเก้าอี้มาที่กลางห้องนอนปีนไปนำเชือกผูกเข้ากับพัดลมเพดานแล้วทำปลายด้านหนึ่งเป็นบ่วง ใช่อย่างนั้นละยอมตายเองดีกว่าจะต้องถูกตำรวจจับนะ <laughs> เอาสิสอดคอเข้าไปเลยสอดเข้าไปเลย เด็กหนุ่มค่อยๆคล้องบ่วงเชือกเข้ากับคอตัวเองดวงตาของเขาไร้แววความมีสตินึกคิดอย่างสิ้นเชิง แล้ววินาทีต่อมาก็เอนตัวไปข้างหน้าเตะเก้าอี้ทิ้งแล้วร่างของเขาก็ชักกระตุกดิ้นกระเดวกระเดวปัดปลายมือเท้าไปมาพยายามคว้าบ่วงเชือกที่รั้งคอตัวเองสุดชีวิตแต่ราวกับว่าประตูนรกเปิดรออยู่ใต้เท้าปมเชือกรูดและรัดแน่นเข้าจนไม่มีทางแก้ออกโดยง่ายเพียงไม่นานมันก็พลานอารมณ์หายใจของเขาไปตลอดกาล ผีสาวยืนมองอย่างพึงพอใจระเบิดเสียงหัวเราะก้องกังวานก่อนจะเลือนหายไปกับอากาศธาตุ วันต่อมา พี่ไก่พี่ไก่รู้ข่าวเรื่องบ้านของนายอำเภอไหมเห็นกันว่าตายกันยกบ้านเลยนะพี่เมื่อวานนี้เอง ลูกน้องคนหนึ่งของไอ้ไก่เอ่ยถามเสียงตื่นไอ้ไก่พยักหน้าตอบเสียงแข็งซ้ำยังบ่นว่าคุณนายนายอำเภอด่วนจากไปทั้งที่ยังจ่ายค่าจ้างไม่ครบน่าหงุดหงิดเหลือทน ฟ้าฝนด้านนอกไม่เป็นใจกระหน่ำตกอย่างไม่ลืมหูลืมตาไอ้ไก่และลูกน้องร่วมอุดมการณ์ต้องหนีขึ้นเหนือเพราะมีข่าวแว่วมาว่าตำรวจระแคะระคายว่าพวกมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแก้วตา นั่นเองมันจึงต้องหาที่กบดานให้เรื่องเงียบไปเสียก่อน เส้นทางที่พวกมันใช้หลบหนีเป็นเส้นทางเลี่ยงด่านตรวจซึ่งเป็นเส้นทางสายธรรมชาติถนนเป็นดินแดงซึ่งเวลานี้เจิ่งนองไปด้วยโคลนและหนาม และในจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิดจู่ๆลูกน้องที่เป็นคนขับเกิดควบคุมรถไม่ได้มันถลายคลืดไปกับความลื่นของโคลนรถพุ่งลงห้วยข้างทางและค่อยๆจมไปทีละน้อย พวกมันพยายามทุบกระจกเพื่อเอาตัวรอดแต่น่าแปลกที่กระจกรถธรรมดากลับไม่สามารถทำให้แตกได้ ที่สุดรถทั้งคันก็จมมิดหายไปใต้ผิวน้ำขุ่นแดงโดยมีร่างของหญิงสาวนางหนึ่งยืนมองยิ้มสยองอยู่บนตลิ่ง เมื่อเห็นว่าจัดการแก้แค้นสำเร็จแล้วเธอก็ค่อยๆหายไปราวกับเป็นเพียงม่านหมอกต้องลมแรงณกระท่อมร้างกลางป่าช้า วิญญาณแค้นของสาวแก้วตานั่งคุกเข่าเข้าก้มงดต่อหน้าหญิงสาวผมเผ้าลุงรังเสื้อผ้ามอซอ เบื้องหลังหญิงสาวปริศนานางนั้นมีโต๊ะหมู่บูชาที่เต็มไปด้วยข้าวของลงอาคมเธอเป็นคนแน่ๆแต่ต้องไม่ใช่คนธรรมดา เอ็งจัดการเรื่องความแค้นเสร็จแล้วใช่ไหม เจ้าค่ะ ผีสาวแก้วตาตอบเสียงเย็นทั้งที่ยังก้มหน้า ดี เช่นนั้นก็ทำงานที่ข้าสั่งเป็นการตอบแทน <laughs> เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับจองเวรแก้วตาเมียน้อยนายอำเภอขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ